ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแชร์ไอเทมถูกและดีอีกคลิปนะคะ แต่จริงๆถ้าเกิดใครตาม IG หรือเฟซเนี่ยก็จะเห็นว่าเราลงเป็นรูปภาพนะคะ แชร์ไปหลายทีแล้ว เพราะชอบในประสิทธิภาพหาซื้อง่าย แล้วก็ราคาถูกถ้าเทียบกับปริมาณราคาถูกมากนะ ก็จะยังมีสาวๆนะคะถามถึงวิธีการใช้บ้าง ซื้อแบบนี้แบบนั้นใช้ได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะตัวเนี้ยเขาแอบมีข้อแนะนำในการใช้อยู่เหมือนกันนะคะ เลยเอามาเมาส์ให้ฟังเป็นคลิปแล้วกันเนอะ มาดูหน้าตากันทะดานนี่เลย หลายคนน่าจะใช้อยู่ด้วยเนาะ เพราะเขาก็ดังพอสมควรนะ ใช้แล้วสิวจะแห้งเร็ว แล้วก็ทิ้งรอยน้อยมาก อันนี้ซองเก่าใกล้หมดแล้ว ซองใหม่ก็คือต้องมีติดบ้านไว้อะ อุ่นใจ เอาซองสวยๆให้ดูดีกว่า ชื่อเต็มๆของเขานะคะก็คือจุฬาเฮิร์บ MariGold Acne Gel นะคะ แต่ว่าก็จะรู้จักกันดีในนามเจลแต้มสิวดอกดาวเรืองนะคะ ซองมาเหลืองสักขนาดนี้นะ นี่อ่ะดอกดาวเรืองซองนี้ 10 มิลลิกรัมนะ 39 บาทซื้อได้ที่ 7-Eleven มีหมดเลย ขนาดเขามา 10 มิลลิกรัมเลยนะ ไม่ได้มาเล่นๆ <laughs> ใช้ได้เยอะมากเลยนะ คือเนี่ย อันเนี้ยใช้มา 2 เดือนแล้วยังไม่หมดเลย ยังแบบแอบเหลือก้นๆอยู่ ตรงซองบอกละเอียดมากนะ คุณสมบัติการใช้วิธีใช้คำเตือนบลาบลานะคะ ตรงนี้ก็จะบอกคุณสมบัตินะคะ 7 in 1 ก็จะเป็นเรื่องสิว เรื่องรูขุมขน เรื่องความมันนะคะ แล้วก็เรื่องการผลัดผิวเพื่อให้รอยสิวมันจางลงนะสำหรับสารสกัดจากดอกดาวเรืองเนี่ย เราก็เพิ่งเคยลองใช้จากผลิตภัณฑ์อันเนี้ยอันแรกเหมือนกันนะคะ จากผลการวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าดอกดาวเรืองมีสารไตรเทอร์ปีนฟลาโวนอยด์แล้วก็ชาโปนิน ซึ่งมันก็เป็นภาษาทางการแพทย์เนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน แต่ผลของเขาก็คือช่วยต้านการอักเสบของผิวนะคะ ช่วยลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของสิว และยังช่วยสมานผิวที่เป็นแผลได้อีกนะคะ ซึ่งเป็นสิวมันก็ต้องเป็นแผลอยู่แล้วใช่ไหมก็ถือว่าคุณสมบัติมันเลิศอยู่นะ นอกจากคุณดอกดาวเรืองแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของ BHA แล้วก็ AHA ด้วยนะคะ BHA ก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าจะเป็นการช่วยลดไขมันที่อุดตันในรูขุมขนนะคะ แล้วก็ยังช่วยผลัดเซลล์ผิวชั้นนอกให้หลุดเร็วขึ้นนะคะ ส่วนเจ้า AHA เนี่ยก็จะเป็นกรดผลไม้ใช่ไหมช่วยในการผลัดเซลล์ผิวพวกรอยหมองคล้ำรอยสิวให้มันหายจางเร็วขึ้นนะ ด้วยความที่ใส่มา 2 ตัวเลย BHA กับ AHA เป็นการผลัดผิวทั้งคู่นะคะ เขาก็เลยใส่ Aloe Vera Extract ก็คือสารสกัดจากว่านหางจระเข้มาช่วยที่ทำให้ผิวมันชุ่มชื้นแล้วก็ไม่ระคายเคืองจนเกินไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักๆละกันเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติที่น่าสนใจสำหรับตัวนี้นะในการรักษาสิวเนาะ เดี๋ยวดูเนื้อดีกว่า เขาก็จะเป็นเจลใสๆแบบนี้ค่ะ เนื้อก็จะลื่นๆนะสำหรับวิธีใช้ตัวนี้ต้องอ่านฉลากให้ละเอียดครบเลยนะ เขามีข้อแนะนำแล้วก็คำเตือนอยู่นะจ๊ะ ใช้ได้ 2 วิธีนะคะ ก็คือทาทั่วหน้าเพื่อลดการอุดตัน หรือว่าลดการอักเสบของสิวในกรณีที่แบบเป็นสิวเยอะๆนะคะ ทิ้งไว้แค่ 15 นาทีแล้วล้างออกนะ หรือจะใช้แต้มเฉพาะจุดที่เป็นสิวก็ได้นะคะ ซึ่งวิธีแต้มเฉพาะจุดที่เป็นสิวเนี่ยสามารถแต้มแล้วล้างออกก็ได้ หรือ ทิ้งข้ามคืนก็ได้ แต่ทั้งสองวิธีไม่ว่าจะเป็นการทาทั่วหน้าหรือแต้มเฉพาะจุดต้องทาบางๆนะขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้เลย คือมีสาวๆมาแชร์ด้วยว่าเฮ้ยทาหนามากแล้วก็ทิ้งข้ามคืนอีก สรุปคือออกมาหน้าแดงเป็นปื้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง concentrate กับวิธีใช้อย่างละเอียดนะคะ อย่างเราเองถ้าเป็นสิวอักเสบอะเราจะใช้ cotton bud จิ้มแตะเจลนะคะ แล้วก็แต้มที่สิวอักเสบเพื่อให้แบบยามันไม่ขยายวงกว้างไปอะ แล้วส่วนของการทาทั่วหน้าที่ทิ้งไว้ 15 นาทีเพื่อลดการอุดตันไขมันใต้ผิวอะไรเงี้ย เราจะใช้อาทิตย์ละครั้ง ส่วนการใช้แล้วหน้ามันจะลอกเป็นขุยไหมอะไรเงี้ยเราว่ามันอยู่ที่การบำรุงผิวแล้วก็สภาพผิวของแต่ละคนด้วยเนาะ ของเราเอง เวลาทาทั่วหน้าไม่เป็นขุยไม่เป็นอะไรเลยนะคือใช้ตามเวลาของเขาถูกปะส่วนที่ทาที่บริเวณที่เป็นสิวอะมันมีการลอกอยู่แล้ว เพราะเขาช่วยในการผลัดผิวด้วยนะทำให้มันไม่เป็นรอยดำเราก็ต้องบำรุงเองหลังจากนั้นนะเนาะอ๋อแล้วเป็นสิวอะบำรุงได้นะ ไม่เป็นไรไม่ผิดนะคะ ไม่ต้องแซดถึงขนาดแบบโอ้ยเป็นสิวต้องหยุดทุกอย่างกลัวแพ้กลัวนู่นกลัวนี่ก็คือต้องเลือกใช้อะนะคะ คนที่เป็นสิวอักเสบมากๆอาจจะไปใช้พวกอะโลเจลที่ช่วยทำให้ผิวมันได้รับการปลอบประโลมอะให้มันชุ่มชื้นนะคะ ส่วนคนที่เป็นสิวแค่เฉพาะที่ก็เว้นบริเวณที่เป็นสิวไว้ส่วนอื่นของใบหน้าแล้วก็บำรุงได้ปกติอะค่ะโอเคก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ชอบนะคะ แล้วก็ราคาถูกเอามาแชร์ให้สำหรับสาวๆที่เป็นสิวเนาะ ถ้ามีคำถามอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ถ้าเราตอบได้เดี๋ยวเราตอบให้นะคะ โอเค คลิปนี้ไปแล้ว ไว้มีอะไรเด็ดๆเอามาแชร์อีกบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ